สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมะนาวนะคะ วันนี้มะนาวอยู่ที่บ้านซูซูกิพระราม2นะคะ วันนี้มะนาวก็จะได้มีปล่อยรถตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซเลริโอนะคะ ตัวเล็กที่สุดแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาที่ราคาประหยัดมาก ราคาอยู่ที่ 338,000 นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูเลยว่านาวได้แถมอะไรกับรถคันนี้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ ตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์นะคะ สวยค่ะลูกค้าชอบ เพราะลูกค้าเลือกลายนี้ และอันดับที่2เลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นคิ้วกันสาดนะคะ อันนี้เราก็แถมให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูภายในเลยนะคะ ภายในตัวนี้ค่ะจะเป็นเบาะผ้าแต่เนี้ยเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าเพราะลูกค้าอยากได้ และเนี้ยค่ะจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวลองดูได้เลยว่า ภายในเป็นยังไงบ้าง คือรถเล็กก็คือกว้างอยู่นะคะ ก็ยังสามารถแบบไปไหนมาไหนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวดู ตอนหลังได้เลยค่ะ กว้างนะคะ คือนั่งได้สบายอยู่ ค่ะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้สามารถพับลงนอนได้แล้วก็เก็บของได้นะคะ แล้วตัวนี้ที่เราแถมเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวเซ็นเซอร์นะคะ เวลาถอยหลังเราจะได้รู้ว่าเราจะชนหรือไม่ชนนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวดูอันนี้คือข้างหลังของชุดแต่งมีท่อหลอกนะคะ แล้วมีสปอยเลอร์ แล้วก็เดี๋ยวลองดูรอบคันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถตัวเซเลจิ๋วแต่แจ๋วคันนี้ก็คือถ้าใครสนใจรายละเอียดก็ทักมาหานาวได้เลยนะคะนาวขายรถซูซูกิทุกรุ่น สนใจรุ่นไหนก็ทักมาได้เลยค่ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ